เช็คเช็คทดสอบ เช็ค one two check เช็คทดสอบ
ที่สัญญาณไปครบนะครับอาจารย์ โอเคครับ ขออีกตัวหนึ่งครับที่เสร็จครับ
เช็คเช็คเช็คทดสอบ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยครับผมจากเพจ คณะหมอลำใจเกินร้อยครับผมบอยศิริชัยนะครับวันนี้สารคามบ้านบักอายตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเวทีนะครับเป็นงานบุญวัด นะครับงานบุญวัดบ้านหัวนาไทยอำเภอบรบือจังหวัด มหาสารคามครับสารคามบ้านบักอายพี่น้องนะฮะทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดตอนนี้นะฮะ1 วินาทีกับ 1,800 คนช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับจะชมสดๆอยู่ตอนนี้หรือทุกท่านที่ เบิ่งย้อนหลังก็ดีนะครับช่วยสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ด้วยการกดแชร์กดไลค์มือนี้บ่พลาดอย่างแน่นอนครับได้รับการรับรองจากทุกๆฝ่ายแล้วก็เป็นงานบุญด้วยนะครับเป็นงานบุญพร้อมนะครับทั้งวัดเพิ่นจัดขึ้น เอิ่นว่าเป็นบุญช่วงบุญเดือน3เดือน4เนาะสำหรับช่วงนี้นะฮะบ้านหัวนาไทยอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามโอ้พี่น้องครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะฮะตอนนี้ เวทีแสงสีเสียงเขาเรียบร้อยแล้วนะครับเวทีแสงสีเสียงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสียงให้เบิ้งบรรยากาศรอบๆนะฮะวันนี้เป็นงานวัดนะครับ นี่นะครับวันนี้เป็นงานวัดครับผมยืนอยู่หน้าเวทีนี่แหละครับ นี่ครับเวทีเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องมาปูสาดหลายแล้วครับ ไพ่ก็บอกว่าอยากมาเบิงใจกันลอยมาเบิงบอยศิริชัย นะฮะ สาดปูไว้หลายแล้วเด้อพี่น้องครับบ้านหัวนาไทยอำเภอบรบือนะครับ ขอบคุณดาวทุกดวงด้วยนะครับขอบคุณที่ซอยกดแชร์กดไลค์ นี่ฮะหน้าเวทีตอนนี้นะครับเป็นงานวัดครับผมงานวัดนะครับ เมื่อนี้บ่พลาดอย่างแน่นอนพี่น้องมาสารคามกลับมาบ้านเจ้าของแล้ว ไม่เสียใจครับกำลังใจแฟนคลับยังกอดผมคือเก่า กอดกอดกอด เดี๋ยวผมพาดูเดินดูบรรยากาศในงานนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ 2,800 คนอยู่ตอนนี้ อันนี้โฮมสแบงแพงหักเวอร์ชันของแนนมัญญพรครับผม เมื่อนี้นะมาเที่ยวดิฮะพี่น้องขอนแก่นร้อยเอ็ด บุรีรัมย์นะฮะมาได้เดินทางบ่ไกลครับ เดินทางไม่ไกลนะครับ ผมมาหอดเวทีล่ะครับ มีไวตามิลด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มีชิมฟรีไหมครับ วันนี้มีชิมฟรีด้วยนะฮะมีแจกไหมครับ <laughs> มีโปรด้วยนะฮะ ครับ ครับ เจอกันที่หน้าเวทีนะฮะกับไวตามิล นี่ 3,500 ท่าน
อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ
มากันหลายๆวันนี้เป็นงานบุญเมื่อวานเป็นไง
ก็โอเคค่ะ <laughs> เห็นใจพี่บอยมากเลย
<laughs> ไม่เป็นไรเรา
สู้ๆอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่ใจเกินร้อย
สู้อยู่แล้วครับ ไวตามิลใจเกินร้อย <laughs> สาวไวตามิลกับใจเกินร้อยเด้ นะครับผม นี่ครับบรรยากาศในงานพี่น้องมาปูสาดไปหลายเลยเด้ครับ มาปูสาดไปหลายแล้ว คือจังคิ้วไฟใหม่สายไฟเช็คเบิ้งในเด้ออ้ายสวัสดีครับ จังหวัดนี่คิ้วหน้าคิ้วยางอยู่นี่ไหมโอ้ยห่าเอ้ย ผมมัน ทีมเสียงนะฮะ เพิ่นบอกว่ามืออยู่ศรีสะเกษให้ รางวัลที่หนึ่งเลยระบบเสียง นัดถ่าไล่สดให้หน้าในเด้อมาแรง อ๋อ ครับ ทีมระบบเสียงระบบไฟนะครับ สีเดียวกันก็เต้นเลย 4,000 ท่านช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ เอิ้นพี่น้องขอนแก่นร้อยเอ็ดบุรีรัมย์สุรินทร์กับมาได้เด้อพี่น้องครับ วันนี้หมอลำใจเกินร้อยอยู่ที่สารคามบ้านบักอ้าย เป็นงานวัดครับผม โอปาดพี่น้องเบิ้งไลฟ์สดหลายแท้ 4,200 ท่านแล้วครับดันให้ถึงหมื่นนะครับ พี่น้องที่สามารถฟังตะเลืองดราม่าบ่ได้เด้มือดีๆแบบนี้ก็เขามาเบิ่งกันแหน่ วันดีๆวันดีๆแบบนี้ก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ ถ้าจอบตะมือวิเลืองบ่ได้เด้ นี่ผมอยู่ที่หน้าเวทีนะครับวันนี้บรรยากาศหน้าเวทีของเรานะฮะกับงานบุญวัดบ้านหัวนาไทยครับอำเภอบรบือจังหวัด มหาสารคาม สารคามบ้านบักอ้าย ผู้ใดคนสารคามมื้อนี้จะต้องมาเจอกันนะฮะ เบิ้งศาสตร์หลายเหรอ ศาสตร์หลายเหรอครับ 4,400 ท่านแล้วครับ ผู้ใดขึ้นฮอดบรรยากาศหน้าเวที แชร์ครับแชร์ สู่คือเก่า หมอลำใจเกินร้อยสู้เหมือนเดิมนะครับพิมพ์สุดปัง
ใต้ต้นสะแบ คิดฮอดยามแลงยังอ่อนซอนใจน้อง คำอ่อนคิดถึงคำ
นี่ครับ
วาจาของ
ปาร์ตกราฟิกทีมกราฟิกมือนี่คือ สวยงามเนี่ยเวทีสวยงามมากเลยนะครับ
ที่สายเกินไป
ระบบ LED ระบบแสงสีปีนี้เราจัดเต็มเหมือนเดิมถึงจะเจอกับ วิกฤต ต่างๆ แต่เราก็ ยังรักษามาตรฐานคือเก่า ระบบเสียงระบบไฟหรือรูปแบบการแสดงนะครับ เราสู้แล้วก็พร้อมทุกกรณีอยู่แล้วขอแต่พี่น้องแฟนคลับเฮาบ่ถิ่มนะฮะ อย่างน้อยเข้ามาชมมาเชียร์ทั้งไลฟ์สดแบบนี้ก็ยังรู้สึกมีพลังครับ มาเลยครับมาเลยครับ ถ้าไล่เพจนี่มันก็สินาสดเนี่ยจังหน่อย
รอเดี๋ยวมันพอแล้วน้ออาย
4,800 ท่านครับ
หรือทางใจไอเหินห่างสั่งมาป่าปล่อยห่าง ปล่อยห่างให้หนังเศร้าดอกหัวใจ คนไทยสัญญาใจว่าฮักแท้สิดูแลเบิดทุกอย่าง
เดี๋ยวผมพาเดินเที่ยวดู
ให้นั่งเศร้า
เดี๋ยวผมพายางเบิง ร้านค้าครับ
เขียวเขียวใบสะแบงก็ยังเข้ม
วันนี้เป็นงานวัดนะครับ งานวัด
คือจังน้องนั้นฮักอายบ่มียายดอกเปลี่ยนแปล ใจแดงแดงบ่
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
พระเอกไปนั่นแหละวันนี้พระเอกไปก็รอแต่
อ้วนโคราชเด้อเป็นกำลังใจให้บอยตลอด
อ๋อขอบคุณครับ
เพราะว่างานใดก็ไปมืด
ถือไรเขาอะไรน้ำกันบ่
กันเลย
ไปน้ำกันลงไปน้ำกัน
ไปน้ำกันตลอด
เมื่อนะไปสมเด็จต่อ
มื่นไปสมเด็จพรุ่งนี้อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะ นี่พ่ออ้วนครับพ่ออ้วนโคราช
อ้วนโคราชครับ
โคราชเป็นอะไรไปรับง่ายบ่นี่
ใจเป็นไรกันว่า
ได้เกือบจะได้แล้ว
เกือบจะได้แล้ว แม่จันครับทองจันโปรโมชั่นพี่น้อง5,000 คนเดี๋ยวนี้
ป้าแต่ดีใจแต่
แช่ครับ
บ่ต้องอยู่เล่นเนาะว่าแต่มีสนามใดเข้าไปเล่นเนาะลงเนาะ
แม่นครับบ่หยุด
ว่าต้องเยอะ
บ้านมือนี้คนมาปูศาสตร์ล้อหลายเหรอเดี๋ยวนี้
แต่สะอ่อนเลย เวทีมันก็งามงามดอกจะมันเขากับบรรยากาศก็
โคราชเด้อผู้ว่ากำลังจิไฟเขียวเด้อ
จะมาเวทีคือเป็น มื้อนี้คือเป็นเวทีงามๆเล่น
แมท
มันมีหงไหมมันมีหงไหมบอย
งานบุญ
ผู้ว่าโคราชกำลังจิไฟเขียวเด้อพี่น้อง
ครับเดี๋ยวผมพาเดินดู พายางเบิงบรรยากาศงานนะครับ นี่ฮะสุมใบตำหิว
ที่บ่ทันได้มีโมดุลแต่ว่าเขาเจ้าเอาโมดุลมาส่งอยู่
นี่ครับผม บรรยากาศงานวัด มาเด้อพี่น้องสารคาม สารคามบ้านบักอาย ครับผม ครับ <laughs> เป็น อยู่สารคามครับผม อำเภอบรบือนะครับบ้านหัวนาไทย สวัสดีครับผม โอ้พ่อค้าแม่ค้า <laughs> เวทีอยู่ในวัดครับผมวันนี้เป็นงานวัดนะครับ อยู่บ้านหัวนาไทยอำเภอบรบือ
สแบงคนเก่าที่เฮาเคยนักนั่งขอสบตาเดี๋ยวนี้เหี่ยวแห้ง โรยราสแบงคงรู้ อายเศร้า สำใด
ครับไล่สดเพื่อยืนยันให้ครับพี่น้องแฟนคลับนะฮะที่จะเดินทางมาจากหลายๆสถานที่นะครับวันนี้ทำการแสดง1,000,000%บ่ยกเลิกบ่ถือไล่หนีบ่ถือขวด มื้อนี้อยู่บ้านหัวนาไทยอำเภอบรบือนะครับจังหวัดมหาสารคามเป็นงานวัดนะครับแสดงสอดแจ้งเป็นงานวัดครับผมแสดงหอดสว่างสอดแจ้งพี่น้องมาได้เลยนะครับใครที่กำลังเตรียมตัวนะฮะตอนนี้ผม confirm แล้วนะครับตอนนี้คือผมไลฟ์สด
คนไทยสัญญาใจกับอาย กับอายสั่งมาไล่ดอกคุณอาย
confirm นะฮะแฟนๆจากทุกๆสถานที่นะครับ
สั่งมาป่าปล่อยอา
เรามาเจอกันที่นี่นะครับ
ย ปล่อยอายให้อยู่แต่
วัดบ้านหัวนาไทยอำเภอบรบือจังหวัด
เดียว
มหาสารคามสวมแมสมาด้วยนะฮะ
ทั้งเที่ยวแต่ก็เป็นสี
พี่น้องสิได้มาเบิ่งหมอลำกับบรรยากาศงานบุญ
หอดยำแรงอายคายางเบิ่งตะแบงเป็นดอกบัวในผู้น้อง
คนปูศาสตร์ไว้หลายแล้วครับ คนปูศาสตร์ไว้หลายแล้วครับผม
มอมแต่ว่ามันสีเข้มคือว่าใจแดงใจว่า
วันที่ 8 พรุ่งนี้ที่อำเภอสมเด็จครับ
คือว่าใจ บางอายสีแดงเข้มบันหัก
มืออื่นอยู่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
เจ้ามาทิ้งมาลืมง่ายง่าย
ครับผม
เป็นทนายคักเพียน้องคนเอาความผิดหวังจากเจ้าเจ็บเจือนเกือบเป็นตา
เวทีแบบ
อุ่นตัวน้อง
เมื่อวานหน้าตึงวันนี้ยิ้มหน้าบานโอ้ เมื่อใดเหตุงานเนาะพี่น้อง
นั่ง
วันนี้เราไม่อกหักไม่ผิดหวัง
มอง ใจ มองไป
ไม่นอยครับ
สุดท้ายคือต้อง ทำใจ
สารคามบานบากาย
อวยพร
เมื่อนี้บ่อกหัก
ให้เจ้า
วันนี้ไม่อกหักไม่ท้อไม่สิ้นหวังแต่ละมือ
ว่า นี้
บางวันเราเจออุปสรรคก็
เสื่อมใจยัง
สิ่งไหนที่ไม่ดีแล้วทำให้เราเหนื่อยเราก็พยายามลืมครับ
น้ำตา เจ็บหนา
ก็ต้องเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในทุกๆวัน
เป็นนาย
สู่ได้นี่ เดี๋ยวอีกจักหน่อยผมก็สิได้หยุดไลฟ์สดเดี๋ยววันนี้จะเอาโทรศัพท์มาไลฟ์หน้าเวทีให้ทุกคนดูนะครับ ตอนนี้กำลังสิทุ่มหนึ่งแล้วผมก็สิขออนุญาต ไปสวดมนต์ นะครับขอบคุณที่ช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับผม อันนี้ก็คือบรรยากาศนะฮะหน้าเวทีสำหรับตอนนี้ที่เราบอกว่าพร้อมแล้วนะครับ กับการแสดงยังเต็มรูปแบบนี้เลย เดี๋ยวผมเข้าหลังเวทีสวดมนต์กัน เข้าหลังเวทีแล้วครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ วันนี้หลังเวทีมีอะไรกินครับ มื้อนี้หลังเวทีมีหยังกินครับ พอครัว โอ้แกงอ่อมอ๋ออ่อมไก่ นี่ฮะนี่คือหลังเวที
One
มีหยังกินครับ
two ทดสอบ1 2 3 4ครับรอที่หน้าตู้ครับ
แกงอ่อม ทีมงานกินเมื่อทุกคนไป
One two one two two ทด สอบหนึ่งสองสามสี่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูหลังเวทีกันนะ
one two one two ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ครับ
ครับ เมื่อนี้แม่ยิ้มไปสัมผัสแม่เมื่อนี้ยิ้มไป
โอเคครับ
ฮะ
สี่
เมื่อนี้ดีใจแล้วได้เล่นแล้ว
ไปเอฟเฟกครับ six one six one two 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 ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ครับเอฟเฟกต์ท้ายครับ six one check one two
เออ ได้กินไปผัดไทย
two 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 two
โอ้ได้
two two two
ครับ
two
แม่ขอให้น้องบอยสู้ๆขอบคุณครับนี่นะครับก็คือหลังเวทีครับผม
แก้ไอไปด้วยโอเคครับ
ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ
เอาหน้ามาบอกแม่อาบน้ำด้วยนะครับปกติไม่ค่อยอาบนะครับ ระหว่าง
เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
ผมกำลัง
พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
อาบน้ำครับ
เซอร์ไพรส์
สวัสดีครับ พร้อมหรือยังครับ เมื่อนี้นะจอยบ่นี่ บ่จอยบ่จอยแล้ว <laughs> เมื่อนี้ยิ้มหน้าบานเมื่อวานหน้าลา <laughs> ปาลาวีครับกำลังแต่งหน้า แจ็คกี้ รู้ไหมว่าวันนี้เธอพลาดแล้ว <laughs> ไม่บอก
รู้แล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
พี่น้องวันนี้ได้แสดงแน่นอนนะคะ
มีคนโทรมาบอกแล้วก็นึกว่าจะมา บนเวทีนึกว่าจะมาหากันตอนแสดงที่ไหนได้เขาไปรักหากันอยู่ข้างนอก
แล้วเขาก็แชทมาแล้วด้วยค่ะไม่จ่อยค่ะ
ธนเดช
เดี๋ยวเขานอกเรื่องมาเชิญพี่น้องมา
เดี๋ยวเอาพี่น้อง ครับมาเด้อพี่น้องเดี๋ยวบอกกับซุ่มนี่แล้ว หัวแม่บ่ เอาผู้ใดนี่
เดชครับ
คือสินอนคักแต่นอนจนตาตูบ
น่าสิแพ้เครื่องสำอาง
แพ้เก่า
แพ้เก่า
ครับ เอานางเอกตีนี่คือผู้ใดนี่ โอ้ผู้นัวดีเด่นฮะ แดงครับมื้อนี้บ่น่าลาแล้วนะฮะ ครับ <laughs> เศร้าหน้าลาแล้วสารคามบ้านเฮาเนาะ อย่างหน่อยก็มาฮอดบ้านเฮาแล้ว <laughs> ครับผมบัตรเพิ่นก็จริงๆแล้วถ้าเป็นช่วงกลางวันนะฮะก็คือสิเป็นบรรยากาศดีพอสมควรอยู่ เอาพร้อมไปนี่โคศก
ไอ้เขาเอาจะ
ก็3 ทุ่ม 2 ทุ่ม
ผมมาหาอาเดี๋ยว ผมมาจะไปหาอาสองทุ่ม
ก็เฮ็ด ตอนนี้มันจักทุ่มแล้วทุ่ม
เตยก่อนมันบ่
แม่นพิมพ์บอกหน่อยเดี๋ยวไอ้สิสวดมนต์ ชมพูนุช ทำอะไร โอเคครับผมอย่าลืมเด้อพี่น้องสารคามครับวันนี้ที่บ้านหัวนาไทยนะครับเป็นงานบุญประจำปีของวัดบ้านหัวนาไทยอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามพี่น้องมาให้กำลังใจได้ฮะหรือ พี่น้องอยากสนับสนุนนะครับไลฟ์สดกลุ่มปิดใจเกินร้อยวันที่9นะครับบัตร109 บาทนะฮะซื้อได้ที่เพจนี้นะครับแล้วก็เพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยนะฮะใจเกินร้อยล้วนๆนะครับวันที่9ที่จะถึงนี้ครับ ไม่มีศิลปินรับเชิญนะฮะวัดดวงวัดใจว่าแฟนคลับสิหักใจเกินร้อยสำใดอย่าพลาดนะครับ109 บาทซื้อบัตรตอนนี้ก็ได้นะครับผมที่เพจนี้หรือเพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยหรือที่ Facebook บอยศิริชัยก็ได้นะครับขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ครับวันนี้นะครับแสดงฮอดสอดแจ้งในงานบุญบ้านหัวนาไทยอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามท่านพี่น้องนะฮะอยากสนับสนุนบัตรออนไลน์ก็สามารถซื้อได้นะครับผมมือนี้มีกำลังใจแล้ววันนี้ไม่พลาดแน่นอนได้แสดง1,000,000%นะฮะ confirm เกินร้อยนะครับทำการแสดงเกินล้านสำหรับคืนนี้ที่หัวนาไทยบรบือครับ บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายค่ะ
<laughs>
สบายใจเลยค่ะ